สวัสดีค่ะเพื่อนๆใน YouTube วันนี้จะพามาดูต้นดอกชิกุลาแมงนะคะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ เมืองไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่ออะไร ที่นี่เรียกชิกุลาแมงค่ะ นะคะ อันนี้เมื่อเช้ามีคนให้มา สวยน่ารักค่ะ แต่สองต้นนี้ไม่หอมนะคะ สีชมพูแล้วก็ สีขาว สีขาวมี เนี่ยค่ะชมพู แบบนี้นิดหน่อย ใบสวยค่ะ ใบเป็นรูปหัวใจเลย เนี่ย ใบสวย นี่นะคะ ดอกเล็กๆกำลังจะบานเยอะมาก ใบสวยงาม
แล้วใครให้มายิงไหมหรือว่าเราไปยิงเลย
นะคะ ดูแลง่ายค่ะ น้ำก็10วันลดครั้งหนึ่งก็ได้ นะคะ ช่วงนี้ได้มาใหม่ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะมันยังดอกอยู่
คือคนผู้ชาย
ปล่อยไว้แบบนี้ก่อน
ไปเป็นชู้กับแฟนเพื่อน
ถ้าดอกมันหมดแล้ว ดอกมันเสร็จแล้วค่อยตัดดอกทิ้งนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่ เปลี่ยนดินใหม่ แล้วก็ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะออกดอกให้เราใหม่ มันเป็นต้นไม้ชอบความหนาวนะคะ วางไว้หน้าบ้านก็ได้ ระเบียงก็ได้ค่ะ ถ้าอยู่ในบ้านก็แนะนำ ไม่เป็นห้องแอร์ที่เปิดแอร์ร้อน แอร์อุ่นตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เอาไว้ได้ค่ะ แต่ว่าดอกมันจะเฉาเร็ว จะตายเร็วนะคะ ดอกมัน วางไว้หน้าบ้านหรือนอกระเบียงจะดีมากค่ะ ใบสวยดอกสวยค่ะ ชิกุลาแมงนะคะ เมืองไทยเรียกอะไรไม่รู้ แต่ที่เมืองไทยก็เห็นนะคะ เชียงใหม่เชียงรายเขาปลูกในสวนดอกไม้ เห็นลงในทีวีอยู่ นี่ค่ะ ถ้าดอกไหนมันตายนะคะ ก็เด็ดทิ้งนะคะ เวลาเด็ดดอกทิ้งก็ ให้แหวกเข้าไปข้างในนะคะ เด็ดตรงขั้วข้างในเลย ถ้าดอกที่มันตายนะคะ นี่ค่ะ มีดอกใหม่ๆที่เริ่มจะแตกออกมารอกันเยอะมากเลย นะคะ เวลารดน้ำก็ถ้าไม่แน่ใจก็เอามือจิ้มลงไปก็ได้ค่ะ ใต้ดินเนี่ย ว่ามันแห้งไหม อันนี้ยังไม่ต้องค่ะ มันมีชื้นๆอยู่ นะคะ ถ้าดินมันแห้งเราก็รด 10 วันครั้งหนึ่งก็ได้ แต่อย่าเยอะนะคะ กระถางนี้ดีค่ะ อันนี้ เป็นกระถางที่ เราดูได้ว่าข้างในมันมีน้ำไหม ถ้าไม่มีเราก็ลด เติมน้ำลงไปในนี้ ไม่อยู่บ้านเป็นเดือนก็รอดค่ะ กระถางแบบนี้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้ไม่ชอบน้ำมากนะคะ น้ำนิดหน่อยก็พอ ไม่ต้องรดบ่อย 10 วันครั้งหนึ่ง ใบสวยดอกสวยค่ะ ไม่แน่ใจเมืองไทยเรียกอะไร เดี๋ยววันหลังต้องไปเรียนรู้แล้วล่ะค่ะ เขาเรียกชื่ออะไร ดอกสวยน่ารักช่วงนี้ออกเยอะมากค่ะ ช่วงหน้าหนาว เดี๋ยวจะเอาไปไว้บนบ้านต้นหนึ่ง เพราะว่าห้องโน้นไม่ค่อยได้เปิดแอร์ร้อน ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ วางไว้ก่อน โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ มีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำอีก ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ